ครับ สวัสดีสมาชิกช่องวัดใหม่ชัยชนะทุกคนนะครับ มื้อนี้ก็จะมาค่ำเนี่ย แปลกหูแปลกตาเนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็ยังอยู่ไฮ่อยู่นาอยู่ครับ สมาชิกก็เพิ่นก็ถามหานะครับ ว่าเลขมงคลคือบ่ลงให้แหน่ เดี๋ยวผมก็สิลงให้นะครับ ตอนนี้พระอาจารย์มีเมตตาให้ ผมว่าเลขมงคลในมื้อนี้ครับ ก็สิมาด่วนแหน่ครับมื้อนี้ กำลังอยู่นี่ สวนบักหุ่งครับนี่ อยู่ทุ่งนาอยู่เดี๋ยวนี้ ก็สำหรับสมาชิกหรือญาติธรรมท่านใดก็อยากร่วมทำบุญทางผ่านไอ้บัญชีของพระอาจารย์ก็สามารถร่วมทำบุญได้นะครับนะ เดี๋ยวผมก็สิลงเลขบัญชีให้ท้ายคลิปไว้ให้นะครับ หรือจะเป็นปริศนาธรรมของท่านพระอาจารย์ หรือจะเป็นฝันหวานนะครับ พอเดี๋ยวผมก็สิลงคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับ เพราะว่าเป็นวันที่ 1 นะครับ ที่เป็นฝันหวานหรือจะ ก็ฝากกดติดตามไว้นะครับ ฝากกดติดตามไว้เลย เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็มาฟ้าวแหน่ เดี๋ยวเลขมหามงคลเลขลาวนี่ ผมสิลงให้ท้ายคลิปนะครับเด้อ ก็อย่าลืมฝากสมาชิกกดติดตามไว้นำแน่ ช่องวัดใหม่ชัยชนะนะครับ เดี๋ยวนะผมก็สิไปลงเลขมงคลให้ สำหรับมื้อนี้ผมก็ คลิปนี้ผมก็สิลาไปก่อน เดี๋ยวเลขผมสิลงให้ท้ายคลิปนะครับเด้อ สวัสดีครับ